สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ Yaisom พามาเบิ่งต้นไม้อยู่ในสวนมะพร้าวค่ะ เป็นต้นไม้ที่เกิดเองใบคล้ายๆต้นยูคาค่ะพี่น้อง หรือว่าต้นกระดาษ ใบเป็นมันๆลื่นมือค่ะ เวลาเราจับมาบาย มีต้นเดียวนี่แหละค่ะพี่น้อง Yaisom ก็แปลก ตอนแรกก็คิดว่าเป็นต้นว่าเนาะบ่แม่นค่ะ คิดว่าบ่แม่นใบยาว ต้นว่าใบบ่ยาวป่านนี้เนาะ ใบมนๆแบบนี้ ใครรู้ก็บอกในเด้อ Yaisom ก็บ่รู้คือกัน มาเบิ่งด้านนี้ค่ะ อยู่ในสวนมะพร้าวก็มีหลายต้นอยู่ที่เกิดเอง นี่ ใบคล้ายๆกันแต่อันนี้ใหญ่กว่า อันนี้ Yaisom รู้ค่ะ ต้นส้มขี้ม้อน ธรรมชาติในสวนนี่แหละเนาะ เกิดเองอันนี้ก็ได้ รสเปรี้ยว มีรสเปรี้ยว เอาไปใส่แกงเห็ดค่ะ นิยมกัน หน้าเห็ดออกก็เด็ดยอดเขาไปใส่ ใส่ต้มใส่แกง ใส่แกงเห็ดสิแซ่บ ออกเปรี้ยวๆนะพี่น้อง เวลาลูกสุกก็กินได้แบบนี้ กลับมาเบิ่งต้นเก่าค่ะ Yaisom ยังสงสัย ว่าเป็นต้นชะมวงจักสิแม่นอยู่บ่ค่ะ เนาะ แม่นอยู่บ่พี่น้อง ต้นชะมวงน่าจะไม่ใช่เนาะ หรือว่าอย่างไร ชะมวง ใบยาวๆ อันนี้ใต้ใบค่ะพี่น้อง ใบยาวๆ ลื่นมือเป็นมันเงา เก็บไว้สิก่อน ถ้าเป็นต้นชะมวงก็สิ ขุดใส่ถุงดำออกไปปลูกบนใหม่ค่ะ และอันนี้ก็เป็นน่าสิเป็นต้นหมากเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ติดมาจาก เออต้นมะพร้าวนี่แหละค่ะ น่า น่าสิมากับต้นมะพร้าว นี่ อันนี้ก็เกิดเอง ก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละเนาะ บ่ใหญ่หรอกค่ะ เพราะว่าต้นมะพร้าวคุมหมดแล้ว เบิ่งต้นโตเพิ่นดีกว่า สองคนโอบจักหุ่มบ่หุ่ม อันนี้เด้อเบ้อพี่น้องมะพร้าวนะโคกดินแห้งน้ำบ่พอค่ะ เพราะว่าเป็นดินที่แห้งไว ถ้าเป็นไปได้ก็คือให้ชุ่มชื่นทั่วสวนเลย ทำเป็นร่องน้ำกับบ่อยู่ค่ะ แห้ง อันนี้คือบรรยากาศรอบๆ อันนี้อยู่ท้ายสวนค่ะ Yaisom กับพาเลาะ ลูกน้องก็ตามเป็นขบวนอยู่ค่ะพี่น้อง มะพร้าวกายก็หลายหลายค่ะ มะพร้าวพอได้ ได้ยินเสียงเห่า ไปไหนไปด้วย อารักขา ดีกว่าบ่ได้เลี้ยงไว้ค่ะเฮาอยู่โคกอยู่ป่า มีหมาไปนำกะอุ่นใจเนาะ สวนในโคกดินแห่ เหมาะปลูกที่สุด สวนมะพร้าวก็คือในดินทรายเนาะพี่น้อง หรือว่าดินเค็มคือ ทางเพิ่นปลูกนั่นแหละ อันนี้เป็นดินโคกอะ ปลูกลองเบิ่งค่ะ